สุมนากุมารีค่ะ เป็นธิดาคนเล็กของอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นคนขี้โรคจึงเป็นสาวอยู่กับบ้านไม่ได้แต่งงานเหมือนพี่ๆแต่เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนพ่อเข้าใจว่าเสียชีวิตเมื่ออายุยังน้อยอยู่นะคะ มีเรื่องเล่าในพระธรรมบทกล่าวไว้ว่าก่อนที่นางจะสิ้นใจท่านอนาถบิณฑิกะก็ได้มาเยี่ยมแล้วก็ถามถึงอาการว่าเป็นอะไรหรือลูกอะไรหรือน้องชายนางสุมนาย้อนถามเจ้าเพ้อไปหรือยังอนาถบิณฑิกะถามอย่างสงสัยที่เรียกพ่อว่าน้องชายไม่เพ้อหรอกน้องชายท่านเศรษฐีออกจะงงๆที่อยู่ๆลูกสาวก็มาเรียกตนว่าน้องชายแต่ไม่ทันได้ซักถามอะไรนางสุมนาก็สิ้นใจอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมีความเสียใจมากหลังจากทำศพแล้วก็เดินร้องไห้ไปเฝ้าพระศาสดาพระพุทธองค์ตรัสถามว่าคฤหบดีท่านร้องไห้ด้วยเรื่องอะไรนางสุมนาลูกสาวของข้าพระองค์ตายเสร็จแล้วพระเจ้าข้าด้วยเหตุนั้นท่านจึงร้องไห้กระนั้นหรือก็ความตายย่อมเป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ท่านก็ทราบอยู่ท่านเศรษฐีก็ตอบว่าความข้อนั้นข้าพระองค์ทราบดีพระเจ้าข้าแต่ข้าพระองค์เศร้าใจที่ลูกสาวเมื่อใกล้จะตายไม่สามารถควบคุมสติได้บ่นเพ้อจนตายไปท่านเศรษฐีนางสุมนาพูดว่าอะไร อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ทูลเรื่องที่นางสุมนาเรียกตนว่าน้องชายให้ทรงทราบพระพุทธองค์ตรัสว่านางสุมนาพูดถูกแล้วเพราะนางเป็นสกทาคามินีเป็นใหญ่โดยมรรคและผลส่วนท่านเป็นเพียงโสดาบันนางจึงพูดเช่นนั้นเพราะนางได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตผู้มีบุญอันทำไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าท่านอนาถบิณฑิกะมอบภาระการทำบุญใส่บาตรที่บ้านให้เป็นหน้าที่ของลูกสาวส่วนตัวท่านนะคะจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เชตวนารามวันละสามครั้งทุกวันแล้วก็ทุกครั้งที่ไปไม่เคยไปมือเปล่าด้วยมีความคิดว่าภิกษุสามเณรเธอจะดูมือทุกครั้งที่ไปว่าถืออะไรมาบ้างเพราะเมื่อเวลาเช้าก็จะมีคนถือข้าวยาคูไปด้วยไปเวลาที่พระฉันอาหารแล้วก็จะมีคนถือเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำอ้อยไปถ้าเป็นเวลาเย็นก็จะมีคนถือของหอมและดอกไม้ไปถวายโดยเหตุที่ท่านชอบทำบุญจึงมีเรื่องเล่ากันว่าครั้งหนึ่งตุ๊กตาของหลานแตกหลานร้องไห้เสียดายท่านก็ถือเป็นเหตุสำคัญทำบุญให้ได้อาราธนาพระพุทธเจ้าไปเสวยด้วยเสวยเสร็จแล้วทรงแสดงธรรมโมทนามีความเป็นคาถาว่า ยังกินจารมมนังกตวาทัชชาทานมัชชลีแปลได้ว่าเป็นผู้ไม่ตระหนี่พึงทำเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นอารมณ์แล้วให้ทานเถิดสุสูนาคเมื่อสิ้นราชวงศ์ปิตุฆาตแล้วก็มีราชวงศ์ใหม่ในคัมภีร์มหาวงศ์เล่าว่าเจ้าลิชวีองค์หนึ่งได้พานางนครโสเพณีไปหลับนอนด้วยเจ็ดวันแล้วส่งกลับมายังที่อยู่ของนางต่อมานางนั้นมีครรภ์คลอดบุตรออกมาเป็นชิ้นเนื้อนางมีความละอายจึงเอาสำลีห่อชิ้นเนื้อนั้นใส่หม้อปิดผนึกให้นางนมคนหนึ่งเอาไปทิ้งที่กองขยะในเวลาเที่ยงคืนในครั้งนั้นพญานาคตนหนึ่งซึ่งรักษาพระนครราชคฤห์มาพบเข้าจึงเอาขนดหางรัดหม้อไว้แล้วก็เลิกพังพานเหนือหม้อสำแดงร่างให้คนเห็นพร้อมกับทำเสียงดังสุสู้สูขณะนั้นอำมาตย์คนหนึ่งในกรุงราชคฤห์มาพบเข้ามีความพอใจรับกุมารเอาไปเลี้ยงตั้งชื่อว่าสุสูนาคทำเสียงของพญานาคต่อมาสุสูนาคได้เข้ารับราชการได้เป็นอำมาตย์ของกษัตริย์กรุงราชคฤห์เมื่อสิ้นราชวงศ์พระเจ้าพิมพิสารแล้วได้ราชาภิเษกเป็นกษัตริย์ครองกรุงปาตลีบุตรเฉลิมพระนามว่าสุสูนาคตามนามเดิมพระเจ้าสุสูนาคมีพระราชโอรสทรงพระนามว่ากาลาโศกราชหรือกาลาโศกมีพระราชธิดาทรงพระนามว่าพระนันทเถรีเป็นพระขีณาสพเมื่อพระเจ้าสุสุนาคสวรรคตพระเจ้ากาลาโศกได้เป็นกษัตริย์แทนเสด็จเข้าสู่กรุงกบิลพัสตามพุทธประวัติเมื่อพระสิทธัตถะประสูติแล้วคงประทับอยู่ณสวนลุมพินีอยู่เจ็ดวันพระนางสิริมหามายาพระราชมารดาก็สิ้นพระชนม์ที่กล่าวมานี้กล่าวตามคัมภีร์ลลิตวิสละพระพุทธประวัติฝ่ายมหายานมีความว่าในวันคำรบเจ็ดพระโพธิสัตว์ก็เข้าสู่กรุงกบิลพัสโดยกระบวนพยุหะใหญ่ยิ่งกว่าเมื่อพระนางมายาเสด็จจากเมืองกบิลพัสไปสู่อุทยานภูมิตั้งโกฏแสนเท่าเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จเข้าไปนั้นมีผู้นำหม้อน้ำห้าพันล้วนเต็มด้วยน้ำหอมไปข้างหน้านางกัญญาห้าพันถือตามหางนกยูงเดินไปข้างหน้านางกัญญาห้าพันถือใบตาลเดินไปข้างหน้านางกัญญาอีกห้าพันถือเต้าน้ำหอมเดินรถมัคคาไปข้างหน้านางกัญญาห้าพันถือปตากคือธงนะคะอันวิจิตรเดินไปข้างหน้านางกัญญาห้าพันถือพวงดอกไม้สดอันวิจิตรไปข้างหน้านางกัญญาห้าพันถือเครื่องอลังการแก้วอันเจริญชำระหนทางไปข้างหน้าพราหมณ์ห้าพันถือระฆังขานเสียงแสดงมงคลไปข้างหน้ายกมาพอให้ทราบนะคะว่าพระเจ้าสุทโธทนะทรงพระปรีดาปราโมทย์มากเพียงใดแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้กล่าวถึงพระบรมศพของพระนางสิริมหามายาอีกเลยอันหนึ่งมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าที่นางกัญญาถือใบตาลเข้ากระบวนใหญ่เช่นนี้ดูไม่สมประเกียรติเลยเรื่องนี้ถ้าสังเกตจากประเพณีของพระอินเดียและพม่าก็จะใช้ใบตาลบังแดดใบตาลใช้ทำพัดที่พระสงฆ์ใช้มาแต่โบราณไม่ใช่ของต่ำแต่อย่างใดนะคะนำมากล่าวไว้เพื่อเป็นที่สังเกตว่าหนังสือพุทธประวัติเนี่ยมีเรื่องต่างกันอย่างไรค่ะเสนาสนะในสมัยแรกที่มีพระสงฆ์พระภิกษุทั้งหลายยังไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งมีเรื่องกล่าวถึงในเสนาสนะขันธกะว่าภิกษุทั้งหลายย่อมอยู่ในที่ ต่างๆเช่นในป่าบ้างที่โคนต้นไม้บ้างบนภูเขาบ้างในถ้ำบ้างในป่าช้าบ้างตามสุมทุมพุ่มไม้บ้างที่แจ้งบ้างตามลอมฟางบ้างแล้วแต่จะเห็นว่าที่ใดเหมาะอยู่มาวันหนึ่งค่ะราชคฤหกเศรษฐีเมืองราชคฤห์ได้ออกไปที่อุทยานได้เห็นภิกษุเหล่านั้นกำลังออกมาจากสถานที่ต่างๆแสดงอาการก้าวหน้าถอยหลังแลเหลียวเหยียดแขนงอแขนดูหน้าเลื่อมใสในอิริยาบถเศรษฐีเห็นแล้วรู้สึกศรัทธาจึงถามภิกษุเหล่านั้นว่าถ้าเขาจะสร้างวิหารเป็นที่พักให้ท่านทั้งหลายจะพึงอยู่หรือไม่ภิกษุทั้งหลายตอบว่าพระศาสดายังไม่ได้อนุญาตวิหารเศรษฐีจึงขอให้กราบทูลถามพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตเสนาสนะห้าชนิดคือหนึ่งวิหารมีหลังคาเป็นปีกสองข้างทางท่านว่าหมายถึงกุฏินั่นเองสองอัฐโยคคือโรงหรือร้านที่มุงหลังคาเพียงซีกเดียวสามปราสาทคือเรือนชั้นเข้าใจกันว่าจะเป็นเรือนที่มีหลายชั้นสี่ฮัมมิยะคือหลังคาตาดห้าคูหาคือถ้ำในภูเขานะคะกล่าวโดยสรุปค่ะเมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้วราชคฤหกเศรษฐีก็ให้ปลูกวิหารขึ้นหกสิบหลังนะคะซึ่งก็คงเป็นอาคารหลังใหญ่ภิกษุอยู่กันได้หลายองค์และคงทยอยสร้างไม่ได้สร้างในคราวเดียวกันซึ่งนับเป็นครั้งแรกค่ะที่พระภิกษุสงฆ์มีที่อยู่เป็นเสนาสนะณเวรุวันเมืองราชคฤห์เสลไมบาทเสลไมตามเรื่องว่าเมื่อครั้งพ่อค้าเกวียนสองพี่น้องถวายข้าวศัตรูก้อนศัตรูผงพระพุทธองค์ไม่มีบาทรับทรงปริวิตกว่าจะทรงรับบาตรด้วยพระหัตถ์เปล่าจะได้หรือไม่ขณะนั้นค่ะท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่องค์ทรงทราบต่างก็น้อมนำบาตรศิลาซึ่งมีผิวพรรณดังสีถั่วเขียวเข้ามาถวายก็ทรงรับไว้แล้วก็ทรงอธิษฐานประสานบาตรทั้งสี่ใบนั้นเข้าเป็นบาตรเดียวกันเมื่อครั้งพระอานนท์สวดรัตนสูตรทำน้ำมนต์ไล่โรคภัยที่เมืองเวสาลีก็ได้ใช้บาตรนี้นะคะก็ ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เล่าเรื่องของรัตนสูตรไปแล้วนะคะเสาอโศกค่ะเป็นเสาที่พระเจ้าอโศกโปรดให้สร้างขึ้นเสาอโศกนี้สร้างไว้ตามสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะคะอย่างเช่นสถานที่ประสูติในสมัยพระเจ้าอโศกค่ะเสาอโศกเนี่ยจะมีทั่วราชอาณาจักรแต่ว่าในปัจจุบันนั้นเหลือเพียงไม่กี่แห่งเพราะว่าถูกทำลายไปค่ะที่สำคัญคือเสาอโศกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระปฐมเทศนาแก่ปัจจวัคคีย์เสาต้นนี้หักเป็นสี่ท่อนเป็นเสาใหญ่ที่สวยงามมากบนยอดเสามีรูปสลักหัวสิงห์ซึ่งรัฐบาลอินเดียเนี่ยนำมาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมีคำจารึกของพระเจ้าอโศกว่าสัตยเมชยเตแปลได้ว่าความจริงชนะทุกสิ่งในปัจจุบันก็ได้ถือเป็นคำขวัญประจำชาติอินเดีย เสียงท้าวมหาพรหมตามพุทธประวัติกล่าวว่าเสียงท้าวมหาพรหมเนี่ยดังมากเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆทรงพิจารณาถึงธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ว่าเป็นธรรมที่ลึกซึ้งยากที่บุคคลผู้ยินดีในกามคุณจะคิดและรู้ตามได้ก็ทรงท้อพระทัยที่จะตรัสเทศนาพระธรรมที่ทรงค้นพบแก่ผู้ใดผู้หนึ่งขณะที่ทรงรำพึงอยู่นั้นค่ะท้าวสามบดีพรหมสถิตอยู่ในพรหมโลกทรงทราบเช่นนั้นก็ทรงเปล่งซึ่งศัพท์สำเนียงดังขึ้นสามครั้งว่าโลกจักฉิบหายในครั้งนี้และเสียงนั้นดังแผ่ไปทั่วหมื่นโลกธาตุกล่าวกันว่าเสียงของท้าวมหาพรหมประกอบด้วยองค์แปดคือ หนึ่ง วิสัตโถเสียงแจ่มใสไม่แหบเครือ สอง วินเยโยเสียงชัดเจน สาม มัญชะเสียงไพเราะอ่อนหวาน สี่ สวนีโยเสียงสนอ ห้า วิทุลหรือพินทุเสียงกลมกล่อม หก อวิสารีเสียงไม่แตกเสียงเสมอ เจ็ด คัมพิโรเสียงลึกซึ้ง แปด นินนาทิเสียงมีกังวานเสียงคล่องนะคะไสยญาติค่ะไสยญาติแปลว่านอนมีคำอธิบายว่ามีอยู่สี่อย่างคือ หนึ่ง กามโภคีไสยญาติได้แก่การนอนตะแคงซ้ายซึ่งเป็นลักษณะการนอนของคฤหัสถ์ธรรมดาภาษาชาวบ้านเรียกว่านอนกอดเมียนะคะ สองค่ะเปรตไสยญาติมีคำอธิบายว่าเป็นการนอนอย่างเปรตคือพวกเปรตทั้งหลายไม่มีเนื้อไม่มีเลือดมีแต่กระดูกจึงไม่อาจนอนตะแคงได้ได้แต่นอนหงายอย่างเดียวจึงได้เรียกการนอนลักษณะนี้ว่านอนอย่างเปรต สาม สีหไสยญาติอธิบายว่านอนอย่างราชสีห์คือนอนตะแคงข้างขวาว่าเป็นลักษณะการนอนของราชสีห์วางเท้าหน้าทั้งสองข้างไว้ในที่เดียวกันสองเท้าหลังก็วางไว้ในที่เดียวกันสอดหางไว้ในระหว่างขาเมื่อวางอวัยวะตามที่กล่าวเรียบร้อยแล้วจึงวางศีรษะลงที่เท้าหน้าแล้วนอนหลับตลอดวันเมื่อตื่นก็ตื่นอย่างสบายราชสีห์จะยกศีรษะขึ้นดูที่เท้าทั้งสี่ข้างเสียก่อนถ้าเห็นเท้าทั้งสี่ข้างอยู่ในที่เดิมมาก่อนนอนก็ไม่พอใจก็นอนต่อไปอีกไม่ลุกขึ้นออกอาหารกินแต่เมื่อเห็นเท้าทั้งสี่ข้างวางอยู่ในที่เดิมก็ดีใจลุกขึ้นสลัดตัวสลัดขนที่คอแล้วเปล่งสีหนาฏขึ้นสามครั้งก่อนจะออกไปหากิน สี่ ตถาคตไสยญาติอธิบายว่าเป็นการนอนแล้วเข้าจตุทฌานเป็นการนอนอย่างสูงพระพุทธรูปปางไสยญาติคือลักษณะนี้พระพุทธเจ้าทรงบรรทมด้วยลักษณะวางเท้าซ้ายทับเท้าขวาวางเท้าให้เหลื่อมกันนิดหน่อยไม่ให้ข้อเท้ากระทบข้อเท้าไม่ให้หัวเข่าถูกหัวเข่าให้วางเหลื่อมกันเพราะเมื่อข้อเท้าถูกข้อเท้าหัวเข่าถูกหัวเข่าจะทำให้นอนไม่สบายใจไม่แน่วแน่พระพุทธเจ้าทรงบรรทมตามลักษณะนี้เป็นครั้งสุดท้ายครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าและพระราชาคงจะเสด็จบรรทมตอนกลางวันในร่มไม้จึงมีกล่าวถึงทิวาสยาซึ่งหมายถึงนอนกลางวัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ